สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่มาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่โดยเฉพาะนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆมือใหม่สอบถามกันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมาก ก็จะเป็นเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับการหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เพื่อนๆยังไม่ทราบนะครับว่าหาจากที่ไหนบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะเป็นอุปกรณ์นะครับที่หาในส่วนของการขุดเหมืองซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่หาได้จากภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นการสุ่มหีบนะครับหรือเป็นการตีดันเจียนภายนอกนั้นเราหาได้ง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ในอุปกรณ์บางอย่างเราไม่สามารถหาได้จากด้านนอกนะครับจะต้องเข้าดันเจียนนะครับในการขุดเหมืองเท่านั้นถึงจะหาได้นะครับดังนั้นผมจะมาขอแนะนำในการหาของนะครับในดันเจียนขุดเหมืองเป็นหลักเลยก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเลเวลของดันเจียนอันนี้ก่อนนะครับเมื่อแรกเริ่มนะครับที่เราเริ่มเล่นนะครับไอ้บอสสฟิงค์ตัวนี้จะเป็นเลเวล1นะครับ ก็จะเป็นดันเจียนเลเวล1พอเราตีผ่านบอสเลเวล1เสร็จแล้วนะครับมันก็จะข้ามมายังเลเวล2ครับก็จะเป็นบอสเมดูซ่าไฟตัวนี้นะครับก็จะเป็นดันเลเวล2เลเวล3ก็จะเป็นบอสมังกรน้ำแข็งตัวนี้นะครับเลเวล4ก็จะเป็นดอกไม้ปีศาจอันนี้นะครับก็จะเป็นเลเวล4เลเวล5นะครับก็จะเป็นสลามพิษนะครับอันนี้เลเวล5พอเราตีมายังเลเวล6นะครับนักเดินทางดวงดาวอันนี้นะครับก็จะเป็นบอสเลเวล6ในส่วนการเล่นพื้นฐานแล้วนะครับเราจะตีมาจนถึงเลเวล6นะครับแล้วมันจะหยุดตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นขั้นพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องมาถึงเลเวล6นะครับและในส่วนเลเวล7 8 9 10 ขึ้นไปนะครับมันจะต้องผ่านหอวาให้ถึงระดับที่เขากำหนดไว้นะครับมันถึงจะปลดล็อกดังนั้นนะครับมือใหม่นะครับที่มาเล่นนะครับจะต้องผ่านขั้นต่ำนะครับให้ได้ถึงเลเวล6เพราะว่าถึงเลเวล6แล้วนะครับมันจะปลดล็อกของทุกอย่างบางทีเพื่อนๆอาจจะหาของไม่เจอนะครับว่าของมันทำไมไม่มีในดันเจียนนั้นนะครับเพราะว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับถึงเลเวล6ก่อน และเมื่อเราเลเวล6แล้วนะครับเราสามารถย้อนกลับนะครับไปยังดันเจียนที่เราผ่านมาก่อนหน้านี้ให้มันเป็นเลเวล6ได้นะครับก็คือว่าตอนนี้เราขั้นต่ำเราอยู่ที่เลเวล6แล้วเราสามารถย้อนไปยังดันเจียนอื่นๆนะครับที่มีของที่เราต้องการได้เดี๋ยวผมจะระบุอีกทีหนึ่งนะครับว่าของต่างๆที่เพื่อนๆควรจะหาในดันเจียนนั้นๆนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายภายในดันเจียนให้ฟังก่อนนะครับ เผื่อมือใหม่ยังงงนะครับเมื่อเราเข้ามาในดันเจียนแล้วนะครับมันจะมี เป็นบล็อกต่างๆแบบนี้นะครับแต่ละบล็อกนั้นนะครับก็จะมีรูประบุไว้นะครับว่าของในบล็อกนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้จะเป็นส่วนเสื้อนะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับเราสามารถดูได้ด้านบนนะครับว่าในบล็อกนี้นะครับจะ drop เป็นเสื้ออะไรกันบ้างเราก็สามารถเลื่อนด้านบนดูได้นะครับว่าในบล็อกนี้นะครับมันมีของ drop ที่เป็นเสื้อนะครับที่เราต้องการหรือไม่แล้ว drop อะไรกันบ้างสามารถเลือกได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับชุดรบ Star Force อันนี้นะครับก็เป็นของหายากนะครับที่หาได้จากแค่ในดันนี้เท่านั้นนะครับบางทีเพื่อนๆอาจจะหาด้านนอกไม่เจอนะครับก็ต้องเข้ามาหาในดันนี้เดี๋ยวอันนี้นะครับผมจะบอกไว้นะครับว่าแต่ละดันนะครับ drop ของแบบนี้นะครับอะไรกันบ้างนะครับ และเราลองไปดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นส่วนแหวนนะครับ ส่วนแหวนนั้นจะมีอันนี้นะครับปลอกนิ้วมรกตนะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะหาปลอกนิ้วมรกตอยู่นะครับแล้วไม่รู้ว่าไปหาได้จากที่ไหนนะครับก็หาได้จากดันนักรบดวงดาวอันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของแหวนแล้วมีการ drop ปลอกนิ้วมรกตได้ด้วยแล้วต่อไปนะครับเราไปดูด้านนอกกันเลยดีกว่านะครับผมจะรวมของทุกอย่างนะครับที่ไม่มีด้านนอกนะครับที่ต้องหาได้จากด้านในดันนี้เท่านั้นว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ และสำหรับของนะครับที่เพื่อนๆหากันนะครับที่หากันไม่เจอก็สามารถมาหากันได้ที่ดันขุดเหมืองอันนี้นะครับดันแต่ละอย่างนะครับก็จะ drop ของที่แตกต่างกันไปนะครับอาจจะมีดันที่ drop ของซ้ำกันด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถดูได้ตามรูปนี้ได้เลยนะครับว่าดันอันไหนนะครับ drop ของอะไรบ้างผมก็ได้ระบุของชิ้นนั้นครับไว้ใน dungeon ตามนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับแหวนกษัตริย์นะครับชุดรบ Star Force นะครับหมวกรบ Star Force รองเท้านักรบนะครับ แหวนปอกนิ้วมรกตนะครับล่ามคอเฮลไฮหรือว่าเสื้อเกราะไหมขนนกนะครับ ก็สามารถดูได้ตามนี้นะครับคนไหนที่อยากได้ของชิ้นไหนก็ไปหาใน dungeon นั้นๆนะครับที่เลเวล6ขึ้นไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆมือใหม่นะครับไม่มากก็น้อยก็คงช่วยเพื่อนๆนะครับที่ยังสงสัยอยู่คลายความสงสัยไปบ้างนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก็ไว้มาพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปหน้านั้นนะครับจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ